สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ครัวคุณพิมพ์นะคะเราจะมาแหกถุงแล้วกันเนาะวันนี้สั่งซื้อเกงยีนไปนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะ ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ก็ช่วงนี้เขาจะนิยมฮิตช่วงกางเกงยีนที่เขาเรียกว่าเป็นทรงแบบ boyfriend ใช่ไหมคะ แต่พี่พิมพ์ไม่ชอบ boyfriend มีความรู้สึกมันใหญ่ไปเพราะขาดิฉันเป็น เป็นกุ้งแห้งนะคะ ดิฉันก็เลยสั่งเป็นแบบ girlfriend มานะคะ เท่ๆ เห็นไหมชิคๆหนึ่งตัว วันนี้ชุดเป็นไง ชุดเผ็ดไหมแหกจริงๆค่ะ นี่ต่อไปนี้ก็จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าวะคนละทรง อันนี้ก็เป็น girlfriend เหมือนกัน เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะคะ ขอตัวไปแก้ผ้าก่อนไป ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบเต๋อๆแบบนี้นะคะ ก็สวยดีนะ น่ารักดี แล้วก็ใส่ส้นสูงหย่งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ยืนโพส อะไรประมาณนี้ค่ะ เราใส่กระโปรงเราใครก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็จะอ่าบ้าเหรอใส่เกงยีนใส่กระโปรงอีบ้าเอ้ยนี่ค่ะเห็นไหมทุกอย่างฟิตเปรียข้าวแมวท้องหนึ่งเพิ่งกินข้าวเสร็จ ตัวนี้เซอร์มากเลยค่ะวิกินี่โอ้โหขาดตั้งแต่หัวเข่าเลยนะคะ ขาดเยอะไปไหม ดูตั้งใจเป็นนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถพับได้นะคะ ตัวตะกี้เราก็สามารถพับได้นะคะ แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ส้นสูงแต่ไม่ต้องพับก็ได้เนาะยืนแบบนั้นไปเลยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเท่กว่า ดูเซอร์กว่านะคะ นี่ เห็นไหมแน่นเปรียทำค่ะ มีคนหลายคนถามว่าทำสะโพกไหมทำนะคะ โอเคนะคะ รู้เรื่อง เป็นไงบ้างคะชอบไหมของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ไม่ถูกค่ะ เออ ไม่ถูกนะ ไม่แพงค่ะ อือฮึแฟชั่นช่วงนี้นะ แต่บางคนก็ก็ชอบใส่เป็นแบบว่าเกงยีนแบบ boy boyfriend อะไรอย่างงี้ที่มันแบบหลวมๆ แต่พี่พิมพ์แบบว่า มีความรู้สึกมันใหญ่ไปสำหรับดิฉันถ้าฉันใส่แบบนั้นเข้าใจไหมเพราะขาดิฉันดูสิขาเล็กแค่นี้ค่ะ นั่นแหละ ก็ใส่แบบ girlfriend แล้วกันเนาะแบบว่าประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยชิคๆเท่ๆนะคะ โอเคค่ะ love you guys.